คุณหมอคะแล้วปากคลายตัวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ จริงๆแล้วหมอต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วที่เราหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเรามีการเย็บแผลที่ละเอียดประณีตนู่นนี่นั่นเนี่ยการคลายตัวของปากมันก็จะลดน้อยลงอยู่แล้วทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปัจจัยอื่นๆล่ะมันมีอะไรอีกไหมมีจริงๆหลักๆเลยก็คือหนึ่งในเรื่องของเนื้อปากของเราเดิมอะทุกคนคนไหนที่ปากเนื้อปากแบบหนาๆแบบยุ่ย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 เหลวเหลวเป๋วๆหรือแบบปากที่เป็นร่องๆเยอะๆไม่ค่อยมีมัดกล้ามเนื้อเลยปากเราเนี่ยมันจะคลายเยอะทุกคนนึกออกไหมเหมือนแบบปาก เหลวๆเป๋วๆไม่ค่อยมีอะไรอ่ะคือตัดแบบเนี้ยมันจะปากแบบเนี้ยมันจะมีการคลายตัวเยอะแต่ว่าไม่ต้องกังวลทุกคนฉันจะตัดเผื่อไว้ให้อยู่แล้วเพื่อรู้ว่าปากแบบนี้มันคลายเยอะใช่ไหมฉันก็จะมีการตัดที่เผื่อไว้ให้อยู่แล้วเพื่อให้มันคลายตัวให้น้อยที่สุดและมีการเย็บ2ชั้นไงทุกคนเพื่อให้มีการคลายตัวลดน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นปากแบบเนี้ยฉันจะดูแลเป็นพิเศษเธอเพราะฉันรู้ว่ามันมีโอกาสที่จะคลายตัวเยอะมากที่สุดและบางคนก็ไปดูเคสรีวิวแบบนี้ไงก็รู้สึกว่าหมอทำไมปากมันจิกเกินหรือบางเกินเพราะปากบางคนมันคลายตัวเยอะฉันเลยตัดให้ดูบางและดูจิกแค่ในช่วงแรกเธอต้องไปดูตามที่ follow ไปแล้วประมาณสัก3เดือนขึ้นไปจะรู้เลยว่าปากที่สวยๆหรือเข้าที่แล้วมันเป็นยังไง อย่างที่2นะจริงๆแล้วอะหมอต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในเรื่องของการ lift graft ไหมทุกคนการ lift graft อย่างที่หมอคือเป็นการโยกเนื้อเยื่อมาใส่ตรงกลางเพื่อให้มันจึ้งขึ้นถูกไหมทุกคนคือถ้าเกิดว่าเคสไหนที่มีการใส่ lift graft มันจะลดการคลายตัวของเนื้อปากด้วยส่วนหนึ่งคือเหมือนว่าปากอะมันจะต้องมีการใส่เนื้อเข้าไปปุ๊บมันก็จะแน่นขึ้นทุกคนนึกออกไหมมันจะคลายตัวน้อยลงแบบนี้มันจะจึ้งขึ้นมันจะคลายตัวลดน้อยลงซึ่งก็ต้องหาเคสหรือที่คลินิกดีๆที่ในเรื่องของการทำ lift graft แบบจึ้งๆนะทุกคนเพราะมันทำแค่รอบเดียวถ้าพลาดคือพลาดนึกออกไปทุกคนเนาะและอย่างสุดท้ายคือในเรื่องของการดูแลตัวเองหลังจากที่ทำศัลยกรรมปากไปแล้วอันนี้สำคัญถ้าเราไม่นุ่งไม่นวดไม่นู่นไม่นั่นไม่ดูแลตัวเองเลยปากมันก็มีโอกาสที่จะคลายแล้วหรือว่าแบบทรงไม่สวยทุกคนเพราะฉะนั้น3อย่างเนี้ยดูดีๆนะว่าแบบว่าเฮ้ยเราดูขั้นตอนไหนบ้างเราไม่ดูแลตัวเองส่วนไหนบ้างหรือปากเราเป็นแบบไหนจะคลายตัวเยอะหรือจะคลายตัวน้อยถ้าไม่มั่นใจก็ทักมาในเพจถามได้เลยจ้า